สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดียามเช้าๆเนาะ สวัสดียามเช้ามื้อนี้ก็วัน วันพฤเออวันอังคารเนาะค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคาร ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเนาะแล้วก็มาติดตามแนวทางอ่าผู้ใดมานผู้ใดเฮงผู้ใดปังก็ดีใจนำค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา ในคลิปนี้เนาะล็อกกี้ก็จะเอาแนวทางของอเพชรตาบรรทัดของอเพชรเขาเต็มๆเลยค่ะ เขาทั้งตัวเน้นตัวเจาะ ทั้งเลขสองตัวแล้วก็สามตัวโต๊ดแตก แล้วก็แนวทางของตาบรรทัดเนาะ แล้วก็จะมีของเซนเซียนอีกเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมีของอเพชรตาบรรทัด คนยโสธร ของคนยโสเนาะ ของแมวน้อยนำโชค เอามาแล้วสองงวดติดเนาะเมื่อคืนนี้หลุดไป ของแมวน้อยนำโชคตามต่อ แล้วก็ของดาดาพารวย ของดาดาพารวย แล้วก็ของอเสรี กับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งหกเซียนเนาะบ่ว่าจะเป็นอเพชร อ่า ดาดาพารวย อ่าอเสรี แมวน้อยนำโชค แล้วก็คนยโสเนาะ แล้วก็ของตาบรรทัดกับตัวเลขแนวทางต่องวดวันพุธเนาะค่ะตามต่อตามไม่เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะค่ะมักเส้นใดจากเส้นนั้นเนาะ เลขทุกตัวก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ย้ำเตือนเสมอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เลขมีเข้าและหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเอามาตามต่อค่ะ แนวทางต่องวดของอเพชรเป็นจังไดกันแน่ มีผู้ใดตาม มีผู้ใดติดตามแนวทางของอเพชรบ่คอมเมนต์เข้ามาหน่อยสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงรักเดียวใจเดียวของเพิ่นมาแต่ละเทื่อมาเต็มๆเนาะค่ะ มาเต็มๆเอ่อเลขออกอีหยังเนาะสี่สองสี่สองสองสี่หนึ่งสองเนาะค่ะ แล้วก็สี่สองล่างเอาสองสี่ล่าง มาทั้งบนทั้งล่างค่ะก็มาทั้งบนแล้วก็มาทั้งอ่าสามตัวโต๊ดแตกกระจุยกระจาย เอาตัวเน้นเอาตัวเจาะพร้อมสำหรับแนวทางของอเพชรเนาะดีใจดีใจด้วยค่ะ ใครที่ตามเนาะเมื่อคืนนี้อันเฮงกันทั่วหน้าตามต่อค่ะวันพุธสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นแปดค่ะ รองที่เจ็ดสองตัวให้ที่เจ็ดสองเจ็ดสามแปดห้าแปดหกเน้นที่แปดห้ากับเจ็ดสามค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสามตัวให้ที่เจ็ดสามเจ็ดแปดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดหกเน้นที่เจ็ดสามเจ็ดกับแปดห้าแปดค่ะ แนวทางเลขสามตัวของอเพชรเนาะแคปหน้าจอเนาะค่ะ ใครจะไปต่ออ่ามันมานิ่งเฮงต่องวดค่ะ เลขเด่นก็มาทั้งสองเนาะมาทั้งสี่แล้วก็ หนึ่งนะคะ มาทั้งเด่นแล้วก็รองแนวทาง ถ้าแม่นจับวินนะคะนี่มาทั้งบนทั้งล่าง แนวทางเลขสามตัวข้างบนเอาย้อนหลัง <laughs> เว้าอีกจักหน่อยก่อน อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ ตามต่อตัวใหม่ แนวทางของอเพชร ต่อที่ของตาบรรทัดค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่บ่ได้ตามกันหลายงวดบ่ได้ลงคลิปสั้นให้เนาะ ผัดมือบ่ได้ลงผัดเข้าปังๆค่ะ อ่า งวดที่ผ่านมากำลังเข้าเลขเด่นเนาะ วันที่ยี่สิบสี่ แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนาะ เข้าเน้นๆสองสี่เต็มๆค่ะ แนวทางของตาบรรทัดเนาะ เข้าเต็มๆอ่ะบ่ต้องกลับเลยสำหรับแนวทางของตาบรรทัดตามต่อค่ะ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เรียกร้องเข้ามาตามต่อและไปใหม่เนาะค่ะ ของตาบรรทัดสายวิ่งสายรูดวันนี้ให้เด่นที่แปดกับหนึ่ง สองตัวให้ที่แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เน้นที่แปดหนึ่ง หนึ่งสามค่ะ เบิ้ลที่แปดแปดกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวให้ที่แปดหนึ่งสาม หนึ่งแปดสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสาม เน้นที่แปดหนึ่งสามนะคะ เลขสามตัวของอ่าตาบรรทัด เด่นที่แปดกับหนึ่ง สองตัวเน้นที่แปดหนึ่งกับหนึ่งสามค่ะ เอาแคปหน้าจอเนาะ ใครมาใครเฮงคอมเมนต์เข้ามานำแน่เด้อ เว้าจนตก ตกล่องคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ ได้น้อยได้หลายดีใจนำค่ะ ดีใจหลายที่สุดก็คือถ้า เอฟ ซี ตามเราได้เนาะ ดีใจค่ะ ต่อค่ะของคนยโสธร ของคนยโสเขาตัวเด่นนะคะ เด่นที่สี่ สำหรับตัวเลขแนวทาง อ่า เลขสองตัวอาจจะหลุดไปเนาะ แต่ไม่เป็นไรตามใหม่และไปต่อเลขเด่นมายังถือว่าเดินดีค่ะ มาสองตัวมาตัวเนาะ แล้วก็ต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของ อ่า คนยโสให้เด่นที่เก้าค่ะ เด่นที่เก้า สองตัวให้ที่ศูนย์เก้า สองศูนย์ อ่า ศูนย์เก้า สองเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า สามเก้า แล้วก็เก้าเก้าเนาะ เน้นให้ที่ศูนย์เก้ากับสองเก้าค่ะ แนวทางตัวเน้นตัวจอเนาะ เลขสี่ตัวให้ที่ศูนย์เก้า สองเก้าค่ะ อ่า เน้นที่เลขสี่ตัวพร้อมเนาะ เอาจับวินกันกะศูนย์เก้ากับสองเก้าแล้วเนาะค่ะ อ่า เหลือแคปหน้าจอไปต่อเนาะค่ะ ต่อที่ของแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยหลุดไปเนาะเมื่อคืนนี้ หลังจากที่เขามาเล่าสองงวดติดๆ แนวทางของแมวน้อยนำโชคที่ผ่านมา งวดแรกท่านเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ แล้วก็มาติดเลขปืนเข้า อ่า เมื่อคืนนี้หลุดไปตามไม่ค่ะ ไปต่อวันพุธค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของแมวน้อยนำโชคเนาะให้เด่นที่เก้ากับห้า สองตัวให้ที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ห้าสอง ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ เน้นที่เก้าสาม เก้าสี่ ห้าสอง แล้วก็ห้าเจ็ด สามตัวให้ที่สี่ห้าสองกับสี่เก้าศูนย์ เอ่อ สี่เก้าสามเนาะ เน้นๆเลขสามตัวสองหางอ่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับแมวน้อย เด่นเก้ากับห้าเนาะค่ะ เด่นที่เก้ากับห้า เลขเด่น ต่อที่ของดาดา ของดาดาพารวยเมื่อคืนนี้ หลุดไปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง ของดาดาพารวยหลุดไปตามไหมค่ะ ตามต่อ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของดาดาพารวยให้ห้ากับหกค่ะ เด่นที่ห้ากับหก สองตัวให้ที่ห้าหก หกห้าเนาะ กลับให้พร้อม แล้วก็หกเจ็ด เจ็ดหกค่ะ เบิ้ลงวดนี้เลขติดเบิ้ลให้พร้อมหกหกค่ะ เลขสามตัวให้ที่ห้าหกเจ็ด สี่ตัวให้ที่หกห้าหกเจ็ด แคปหน้าจอนะคะ ตามต่อของดาดาพารวย สายเด่น สายวิ่ง สายรูด งวดที่ผ่านมาอาจจะหลุดไปงวดนี้ตามใหม่ไปต่อเนาะ เด่นที่ห้ากับหก สองตัวเน้น ทั้งสอง ทั้งสี่หางเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้กลับพร้อม กลับให้พร้อม ห้าหกหกห้า แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหก มาตามต่อค่ะของอเสรี ของอเสรี อ่า หลุดไปเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ให้เด่นที่เจ็ด อ่า ไม่มาเนาะ ไปต่อค่ะ ตามไม่ สายวิ่งสายรูดงวดนี้ของอเสรีลาวพัฒนาต่องวดให้เด่นที่สองค่ะ สองตัวให้ที่สี่สาม สองสาม สี่ห้า สองห้า เน้นที่ ทั้งหมดเนาะค่ะ เน้นทั้งหมดทั้งสี่หางเนาะ สี่สาม สองสาม แล้วก็สี่ห้า สองห้า เด่นที่สองอ่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบงวดนี้ เด่นสอง อาจจะมาต่องวดก็บ่แน่เนาะ แนวทางของอเสรี ของดาดาพารวย แมวน้อยนำโชค ของคนยโส แล้วก็ของตาบรรทัดเนาะ เตรียมตัว ไปต่อวันพุธ มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งหกเซียนหลายๆเนาะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เข้ามาติดตามพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเนาะที่เข้ามา เบิ่งแนวทางกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ